ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม อันนี้ชมก็มีดอกมาบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาดูชมกันเลย <coughs> มาดูตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเผื่อชอบนะก็มาถ่ายจนกว่าดอกจะร่วงนั่นแหละ ฮอลแลนด์นะเป็นไม้ฮอลแลนด์ เผื่อชอบฮอลแลนด์ดอกเยอะๆแบบนี้ก็ ไปหกร้อยต้นใหญ่นะครับผมไปหกร้อยบาท ต้นใหญ่ หกร้อยบาท อันนี้เป็นไม้ชั้นเดียวอันนี้จะเป็นลักกี้สีขาว มีอังกอร์ ตัวนี้ไม่มีชื่อหรอก ก็ให้ดอกที่ สวยอยู่นะ เราเข้มมาก็จะสวยนะดอกตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย เป็นชั้นเดียวหมดทั้งสี่ต้นนะครับผมอันนี้สามร้อยยี่สิบบาทสี่ต้น สี่ต้นนี้สามร้อยยี่สิบบาทเป็นดอกชั้นเดียวทั้งหมดนะ ชั้นเดียวทั้งหมดเลยสามร้อยยี่สิบบาท ชุดนี้ อันนี้เป็นดอกซ้อนนะ อันนี้เป็นไม้เสียบสูง อันนี้เป็นบัวชมพู ตัวนี้เป็นดราก้อน อันนี้ไม้เสียบสูงคู่นี้สองร้อยแปดสิบบาทรวมส่ง ดูไกลก็แล้วกันเนาะว่าอันไหนสูงอันไหนเตี้ยอันไหนต่ำ คู่สูงคู่นี้สองร้อยแปดสิบบาทชุดนี้สี่ต้นสามร้อยยี่สิบบาท อันนี้มันต้นใหญ่ก็เลยแพงหน่อยหกร้อยรวมส่ง ก็มาเท่านี้เหมือนเดิมครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมก็ แล้วตอนเย็นเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ